มีครับ มี ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ตัวใหญ่ฮะ ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ นะครับ มายามไอ้โง่นะครับ นี่ตรงนี้ที่ปลาของเราหลุดนะครับ ไม่ได้ถ่ายวิธีการใส่ให้เพื่อนๆ ได้ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะมายามกันเลย จะมีตัวไหม ฝนตกทั้งคืนอย่างเงี้ย เมื่อคืนฝนก็ตกนะฮะ ตกจนถึงเช้าเลย มาดูดิว่าจะมีตัวไหม ดักไว้ ดักปากท่อไว้นะฮะ เฮ้ย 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 มี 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 อย่านะ อย่าหลุดอีกนะ เฮ้ย มี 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 มีครับ มี มี ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ตัวใหญ่ฮะ ไอ้ดุกครับ นี่ ไอ้ดุกกับสลิดครับผม โอ้โห มาละ มาละ วันนี้ แก้มือวันนั้นได้ครับ เดี๋ยว โอ้ ปลาดุก ใสสวยอยู่ครับผม ได้กินแท้วันเนี้ย นี่ ได้สลิดสองตัวแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ดู โอ้ มันหมานฮะวันนี้ โอ้ย เข้าท่าเลย อ่ะ เดี๋ยวออกก่อน นี่ครับ ผลงานของเราก็ได้ปลาดุกหนึ่งตัวแล้วก็สลิดสองตัวนะครับ อันนี้ก็พอที่จะได้ต้มน้ำปลาร้านะครับผม อ๋อ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นี่เอาบรรยากาศแบบว่า วิถีชีวิตการหาอยู่หากินแบบว่าชนบทนะครับ บ้านนอกของเรานะฮะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เต็มเครื่อง